เทคโนโลยีความปลอดภัยของรถยนต์พลังงานใหม่ เป็นไฮไลท์สำคัญของงาน Guangzhou International Automobile Exhibition ครั้งที่ ยี่สิบสอง โดยงานในครั้งนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ในงานมีการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ เจ็ดสิบแปด รุ่น จากผู้ผลิตจีนและทั่วโลก โดยจัดแสดงรถยนต์ทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คัน เป็นรถยนต์พลังงานใหม่ ห้าร้อยสิบสอง คัน นอกจากนี้ก็ยังมีการจัดแสดงนวัตกรรมด้านความปลอดภัยของรถยนต์พลังงานใหม่ ทั้งการออกแบบตัวถังและระบบแบตเตอรี่ ในงานยังมีการสาธิตนวัตกรรมความปลอดภัยของรถยนต์ โดยนำรถไปแช่น้ำเพื่อทดสอบระบบความปลอดภัย
我们要去做
รองผู้จัดการทั่วไปของ Beijing Hyundai Motor กล่าวว่า
一百万公里以上 的 这种品质的验证。
ปีหน้าบริษัทจะเปิดตัวรถไฟฟ้าคันแรก หลังจากตรวจสอบคุณภาพเป็นระยะทางกว่าล้านกิโลเมตร รถยนต์พลังงานไฟฟ้ายังต้องให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของระบบไฟฟ้า ผู้จัดการทั่วไปศูนย์เทคโนโลยีและวิจัยยานยนต์กล่าวว่า
基础上，增加了高压大功率快充安全验证、车自驾
ในปีหน้าจะเพิ่มการทดสอบความปลอดภัยอีกสิบสาม
电池安全验证、汽车雷电效。
รายการอย่างเช่นการชาร์จและความปลอดภัยของระบบไฟฟ้า
二零二五版新能源汽车电安全技术体系。
นอกจากนี้ศูนย์ยังเปิดตัวแพลตฟอร์มข้อมูลความปลอดภัยของยานยนต์พลังงานใหม่ของจีน ที่มีรายละเอียดเกี่ยวกับการป้องกันแม่เหล็กไฟฟ้า ความเร็วในการชาร์จ และความปลอดภัยของระบบไฟฟ้าเป็นต้น